บัดนี้วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สี่สิบแปด ที่ข้าพเจ้านายนพรุจ จันทร์คล้อย ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi dharamā dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ, dhammaṃ carāmi sotthinā. บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่สี่ บทสวดบุพภาคนมการ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมน์ปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทที่เจ็ด บทสวดติรัตนปณามคาถา Buddhaṃ name ratanabhūtasarīracittaṃ, dhammaṃ name ratanabhūtavisuddhisāraṃ, saṅghaṃ name ratanabhūtasurīradiṭṭhiṃ, etaṃ name tiratanaṃ ratanattayavhaṃ, dhammasā โม สะริสสะ วัตถุเสสะภูตัง อัญโญญายุตตะคุณโยคะ วะสัปปะวัตตัง อันสุมิตะยัมปิหิ ตะเถวะ ยะถาติทันเต เอกังวินา ตติตะเรสะ มาสัมภเวนะโลเก กถาจิ จะจิเร จะปาตุภูตังคัมภี ระญาณ วิสะยัง อติทุต ตัตถังวิญญูหิปัณฑิตะ ชะเนหิ วิชัยยะรูปังโลกัมหิเกหิจิ กะถัญจุปะลัพพะนียัง เห เก สัญจิตุ สุวิจิตังคุณกายตายะ นาเมหิเจวะ ชนะตายะ สุวะ สุวิสุตัมปิสุปัสสตังนะ มนสิสุทธปาปะสาสะทานังปุญญัตถิกานะมะ ละมุตตะมาสุปะนะมุตังทุกขาปมุญจะนะมุชะมุขะ สะระนัง คตานังปูชา ระเหตุปะระมัง อภิปูชะเนยังนิพพานะสัจฉิกิริยาคุณ ยุป นิสสยถังสัมมากิเลส มโร มส ระ โส ธนสิทธิยาจะสาธุหิ อัตตะกุละกุ สะ เลหะปะ เรสนียัง ปา เนหิจาปิสร นัง คะ มะนียเมวะตัส มาหิตัง ติรัตนังสรณังคะ ตัมหะ Rattindivaṃ khaṇakhaṇesu namassamānā pūjema cāpi satataṃ supasannacitā tassānupāricariyā sadā ratā ca puññena tattha sukatena sukhī bhavemu tejena tassa ca sadā pi suvatthi hontu. Ye cedha dhammavinayampi pamāṇabhūto lokuttarābhisamayo niyato subojjhaṃ tassopanissayacayā ca ayampi hotu vatthuttaye paricito supasādakāro. บทที่แปด บทสวดนมการสิทธิคาถา โย จักขุมา โมหะมะลาปะทัสโส สามังวะพุทโธ สุคะโต วิมุตโต มารัสสะปาสาวินิโมจะยันโต ปาเปสิเขมังคะนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสะนาถัญจะวินายะกัญจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ ธัมโมทะโชโยวิ ยะตัสสะ สัต ตุตัสเสสิ โลกัสสะวิสุทธิมัง คัง นิยานิโกธัมมะทรัสสะธารี สาตา วะ โหสันติ กะโรสุจินโนธัมมังวรันตัง ศิรสานามามิโมหะปะ ทารัง อุปสัน ปทานัง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ สัทธัมมเสนาสุขตาลุโกโย โลกัสสะปาปูปะกิต เตสะเต เชโต สัน โต สยังสันตินิ โยชโกจะ สวากขาธัม สวากขาตธัมมัง วิธิตัง กะโรติ ธัมมัง วะรันตัง ศิรสา นะมามิ พุทธานุพุทธัง สมาสีละทิฏฐิง ตันเตชะสา เตชยสิทธิโหนตุ สัพพันตรายาจะวินาสมินตุ บทที่เก้าบทสวดนะโมการะอัตตกะคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนมะนะโมอุตตะมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะ เน นิทะนะโม มหาสังฆัสสาปิสุวัฏฐสีละทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัตตัส สะ รัตนัตต ยัสสะสาธุกังนะโมโอมะกาตีตัสสะตัสสะ วัตถุ ตยัสสปินะโม การัป ปะ ภาเวนะวิคัญฉันตุอุปัทวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัตถิโหนตุสัพพทานะโมการัสสะเตเชนะวิ ทิ วิธิมหิ โหมิเตชวา